เอาดิ
สวัสดีครับมื้อนี้พอดีสิมาซิมก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ เป็นร้านเนื้อย่างแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับ แจ่วฮ้อนพร้อม ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบุฟเฟ่ต์พร้อมครับ ร้านยายซ่าครับเคยมาถ่ายดู๋ๆแล้วครับ ครับ ครับบรรยากาศร้าน มาซิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับมื้อนี้ ถามแม่ค้าก่อน นี่ครับยายซ่าหันหน้ามาไหมล่ะ
โอ
เออ
้
<laughs> มีก๋วยเตี๋ยวหยังแหน่ครับนี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูหมัก แล้วก็
หมูหมัก เนื้อ
เนื้อเปื่อย
แยกเป็นสองหม้อเลยครับของแท้ไก่มะระก็มี
ไก่มะระ มื้อนี้ไก่มะระบ่ได้
บอกโอ้หลากหลายมากครับ
ข้าขี้ข้าน
<laughs> ผมเอาเนื้อเปื่อยนะครับเส้นเล็กเด้อ มีอยู่บ่
กำลังทำค่ะ
โอเคครับผม ครับมีหม่องนั่งกินเนื้อย่างอีกฝั่งหนึ่งต่างหากเลยครับ อาหารตามสั่งก็มีครับ
เออ
หม้อน้ำซุปเนื้อครับอันนี้
ถ้วยหนึ่งเนาะ
ครับ นี่ครับร้านยายซ่าครับร้านในหมู่บ้านผมอีกร้านหนึ่งครับแซ่บมาก ฝั่งคุณก็เป็นร้านนมนะครับในหมู่บ้านบ่ธรรมดาครับหมู่บ้านใหญ่เติบเลยเนี่ย ทางออกไปวังสามหมอครับนี่ถนนไปวังสามหมอ มีร้านแซ่บๆไปซิมมานี่มัน3ร้านนี่นะครับ มาลองร้านนี้ครับแซ่บมากแน่นอน เปื่อย
ดูหน้าตา
โอ้สุดยอดมากครับ จานจักบาทครับเนี่ยขายจานจักบาท
30
30
พิเศษ40
สุดยอดครับ เนี่ยครับของสดๆสะอาด เพิ่นได้รับร้านยังก็ครับดีเด่นร้านยังก็ร้านประจำอำเภอ
ชนะเลิศ
ชนะเลิศ
ประจำอำเภอ
สุดยอดมาก มาถ่ายคลิปแล้วครับเทียหนึ่งรอบนึงแล้ว นี่ครับเดี๋ยวไปนั่งกินกันหน้าตาครับ เตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับอยู่บ้านผมเอง ปรุงเครื่องครับ บรรยากาศเราตั้งเครื่องปรุงอย่างงามครับทุกโต๊ะสะอาดสะอ้าน สมได้รางวัลที่1ครับประจำอำเภอ เยี่ยมมาก โอ้ยลืมซิมน้ำมึงก่อน เป็นไงครับจังที่ปรุงถูกซิมน้ำมึงก่อน นัวดีแล้ว แสบดากจักหน่อย ผมต้องครบรสครับสเต็ปผมมีกะปิพร้อมครับใส่กะปินำ ตายบัดทีนี้ พอครับ ขาดบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวเขตบ้านผมต้องมีซอสพริก น้ำปลาครับ บ่เห็นโดนครับ น้ำปลาตราคนแบกกุ้ง เดี๋ยวเค็มใส่กะปิแล้ว น้ำส้มครับ ใส่หลายครับ เพราะว่าเราใส่ซอสพริกแล้ว มันเพิ่มความส้มแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวชิมให้ดูครับ ต่อไป นี่ครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ หากินยากครับ ส่วนมากมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู แซ่บเลยครับ แซ่บใส่กะปิอีกหน่อย หอมกะปิ แต่บ่มีพริกครับมื้อนี้ บ่มีพริกเผามา แซ่บคัก เข้ากันเลยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำเลาสิเป็นสีคือจั่งน้ำตกเลยครับ น้ำซุปเลา ชิมเนื้อเปื่อยก่อนครับ บ่ต้องปรุงเพิ่มครับ แซ่บเลย ครับ ลูกชิ้นจะเฮ็ดเป็นแฉกๆ ครับ มีผ้าขี้ริ้วพร้อม แซ่บมากครับ สุดยอด นี่ครับ ผ้าขี้ริ้ว ผักของโปรด สุดยอด แซ่บมากครับ เอาคำเดียวเลย เดี๋ยวจะมาชิมดูๆ ครับร้านแซ่บ ชิมก๋วยเตี๋ยวหมูบ้าง เกาเหลานี่ครับ แซ่บมากเลยเกาเหลา หากินยากครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย อยู่บ้านผมมีเฉย ปกตินี่เบิ้ลได้สบายเลย ได้หลายพร้อมครับ 30 บาทเนื้อเต็มๆ นะครับ ระเบิดอยู่เนื้อเปื่อย สุดยอด สะอาดสะอ้านแถมแซ่บมากด้วยครับ สุดยอดเลย สุดยอดมากครับ แซ่บมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตาม แซ่บสุดยอด